ลูกบล็อกเบอร์สิบสองพวกนี้แหละจัดการเลยแล้วคลายตัวนี้ออกก่อนตัวก๊อกน้ำมันตรงนี้ แล้วก็ปลดสายปลดอะไรให้มันเรียบร้อยตรงนี้นะครับ มีคลิปล็อกมีอะไรก็เก็บไว้ มีน็อตตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปรื้อให้มันยุ่งยากตรงนี้นะครับ เพราะว่ารื้อมากมันก็ ปัญหามันก็เยอะ เผลอๆปะเก็นเขาไม่มีมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าของที่มันไม่จำเป็นหรือมันจะลำบากเราอีกทีหนึ่ง อย่างนั้นนะครับ คลายออกให้หมดเลยตรงนี้ มันก็จะแยกฝาข้างข้างนี้ออกมาได้ครับ ออกหมดแล้วเนาะ อุปกรณ์ตรงไหนมันอยู่แบบไหนก็ก็สังเกตออก ตัวเล็กๆแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปถอดมัน ตัวนี้เป็นตัวตั้งกำลังเครื่องนั่นแหละตั้งเหมือนเหมือนตั้งแรงม้าอะไรอย่างนั้นตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปหมุนมันแต่ผมจะคลายให้ดูจะคลายหลวมให้ดูถ้าเกิดว่าถอดข้างในมามันจะเป็นแบบไหน ตัวนี้เป็นฝาปิดมันเฉยๆแบบนี้ครับตรงนี้มันก็จะมีไขควงแบน ไขควงแบนเอาไว้ปรับตรงนี้นะครับอันฝาปิดมันเฉยๆเดี๋ยวผมจะหมุนไว้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวถอดข้างในออกมาจะได้เห็นว่ามันเป็นแบบไหนกลไกที่อยู่ข้างใน ทีนี้เราก็หาตำแหน่งงัดๆดีๆ มันจะมีริมอยู่ตรงนี้ที่มันติดได้ เป็นหมุดเสากันเคลื่อน ที่ผมบอกว่านอสามตัวที่อยู่ด้านข้างดูดปั่นน้ำมันเครื่องตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะมีท่อส่งน้ำมันเครื่องแล้วก็ตัวนี้เป็นปั๊ม เห็นไหม เวลาหมุนน้ำมันเครื่องมันจะไหลเยิ้มออกมาแบบนี้ อ่าถ้าสมมุติว่าเราหมุนตัวนี้ หมุนแกนมันเครื่องก็จะพุ่งออกมา อย่างนี้ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเสาเวลาเราประกอบเข้าคืนเราก็พยายามอย่างโอลิงเนี่ย เสาตัวนี้ที่จริงมันติดอยู่กับฝา เราต้องดึงออกแล้ว ตัวนี้เขาเรียกกาวนานะครับตัวนี้ มันจะทำงานตอนที่เครื่องมันหมุน ตัวนี้ก็จะเป็นแกนที่มันดันตัวออกมาแบบนี้ถ้าเครื่องมันหมุนปุ๊บตัวนี้น้ำหนักมันเหวี่ยงตัวตัวนี้ก็จะดันตัวออกมาเวลาเราหมุนมันดังกลอกแกลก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 คือตัวนี้แหละถ้าเครื่องมันติดแล้วมันก็กลางแรงมันก็ยันตัวออกแรงถ้าเครื่องเราหมุนใหม่ๆก็ยันตัวออกเบาๆเบาๆเบาๆอย่างนั้น เนี่ยตัวนี้หลักการของมันเป็นแบบนี้แล้วทีนี้หัวตัวนี้ก็จะไปดันตรงนี้นะครับ ดูหลักการอุปกรณ์มันก่อนครับจะได้เข้าใจตรงนี้ ทีนี้กาวนาตัวนั้นมันจะดันมาดันตัวนี้ครับ อ่ามาดันตัวนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นหัวลูกปืนลื่นๆกลิ้งๆได้เนี่ยลูกตาเนี่ย หัวลูกปืนทีนี้มันมาดันตัวนี้อันนี้เป็นมือเร่งของเรา
เวลาเราหมุนเครื่องชุดแกนเพลากาวนามันก็จะมาดันตัวกับลูกกลิ้งนะครับด้านนิ้วโป้งซ้ายมือนะครับ ทีนี้เราก็ไปโยกคันเร่งมันก็จะสู้กันครับเพราะว่ามันจะมีสปริงยึดอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วมันก็จะกระตุกตึงตัวนะครับตามที่เราดึงคันเร่งตึงไว้นะครับ พลิกมาด้านนี้มันก็จะมีร่องปากที่ว่าใส่กับเรือนปั๊มนะครับที่แนะนำไปในคลิปที่แล้วนะครับที่มี เฟืองปั๊มนะครับเข้ากับร่องตรงนี้นะครับถึงให้ดึงคันเร่งตึงไว้นิดหนึ่งเพื่อที่จะเอาออกมาได้นะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราดึงสักหน่อยมันก็จะเลื่อนมาแบบนี้เนี่ยเนี่ยพอเรามองเห็นปุ๊บเราสวมเข้าไปเลยนะครับสวมให้มันเข้าตรงนี้นะครับให้มันเข้าร่องตรงนี้ ปั๊บไปอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเวลาก่อนจะประกอบผมจะอธิบายอีกทีนึง แล้วทีนี้อุปกรณ์ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปรื้อไปถอดอะไรมันมากมายเวลาเราซ่อมเฉยๆธรรมดา ถ้ามันไม่เสียหายจำเป็นต้องถอดแต่ถ้าคนจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนตัวนี้ค่อยถอดอ่าค่อยถอดฝาข้างโน้นครับฝาข้างโน้นเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ อย่างนั้น ตัวนี้มันก็จะเป็นแบนๆนะครับอันนี้มันใช้งานมากมันก็เลยเป็นเป็นสี่เหลี่ยมไปแล้วเนี่ยปกติมันเป็นแบนๆแบบนี้เฉยๆมันใช้งานมากมันก็เลยสัมผัสขอบนี้ มันก็เลยสึกไป ทีนี้ตัวนี้เวลาเราจะถอดเปลี่ยนซีลเราก็เอาคลิปล็อกตัวนี้ออกแล้วก็ดูดอย่างเดียวครับเอาตัวดูดมาดูดเฟืองตัวนี้ออกอย่างเดียวนะครับอย่าไปเคาะตัวนี้ลงนะครับเพราะว่ามันมีลิ่มนี่ไงร่องลิ่มมัน นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยมันมีลิ่มมันก็ไปหนุนไปหนุนโคนตรงนี้อยู่ดีมันก็ไม่ออกอยู่ดีเดี๋ยวแตกครับเดี๋ยวแตก ดูดอย่างเดียวครับตรงนี้เอาครีมถ่างมาถ่างแล้วก็เอาตัวดูดมาดูดเฟืองตัวนี้ออก แล้วก็ชักลิ่มมันออกชักลิ่มมันออกปุ๊บมันก็จะดัน ดันไปทางนู้นได้ดันหลุดได้เอาง่ายๆแล้วก็จิ้มซีลออกซีลจะอยู่ฝั่งนี้ครับ อ่าซีลอยู่ฝั่งนี้แล้วก็จิ้มซีลออกแล้วเปลี่ยนซีลใหม่นะครับตรงนี้ อ่าตรงนี้แล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้ มันไม่ค่อยเสียครับก็ไม่ต้องไปรื้อมันตรงนี้ไม่ค่อยเสีย เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมดูปากเกนผมก่อนถ้าปากเกนมันมีชุดตรงนี้จะรื้อให้ดู ครับแต่ถ้ามันบิ่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำ เป็นปั๊มน้ำมันเครื่องตรงนี้ เบอร์สิบสองเราขันตรงนี้ครับมันจะมีน็อตสามตัวอยู่ตรงนี้ผมจะรื้อช่วงนี้ให้ดูก่อน มันเป็นน็อตล็อกลูกปืนนั่นแหละ เอาแหวนตัวใหญ่ๆจำไว้อยู่ตรงนี้ จะจับลูกปืนสองข้างตรงนี้ ตัวนี้สองตัวเขาเรียกเฟือง balance ตัวนี้เป็นเฟืองสะพาน ตัวนี้เป็นเฟืองนำเป็นเฟืองเพลาข้อเหวี่ยง ตัวนี้เขาเรียกเฟืองสะพาน ไอ้นี้เป็นเฟือง balance ที่จริงมันดึงออกได้แล้วทีนี้เราจะเอาคลิปล็อกตรงนี้ออก คีมถ่างก็จะเป็นแบบนี้ทางแบบนี้นะครับ ก็บีบ คลิปล็อกออกเลยอย่างนี้นี่ครับ แล้วเก็บไว้ ก็ชักตัวนี้ดึงออกมาครับเนี่ยถ้าดึงออกมามันจะเคลื่อนไปหมดเลยอย่างเงี้ย มันก็จะมีแหวนตรงนี้ มีแหวนใส่ตรงนี้นะครับ ปิดแล้วก็ใส่คลิปล็อกเข้าไป ผมจะยังไม่อธิบายระบบ mark ยังมายังไม่อธิบายครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปก่อนตัวนี้เป็นหลักการการรื้อเฉยๆเฟืองเพลาลูกเบี้ยวเป็นเฟืองกระเดื่องวาล์วนั่นแหละชักออกมาจะเห็นลูกเบี้ยวไอ้ตรงนี้ที่เขาผ่าก็ไปขบอยู่กับ ไอ้ตัวปั๊มที่อยู่ในฝา ไปก่อนที่ผมจะประกอบผมจะอธิบายให้ละเอียดเข้าไปอีกคุณจะได้รู้ว่าอ่าหลักการแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันมันคืออะไรทีนี้เราก็คลายน็อตตรงนี้ออกเรียบร้อยแล้วก็ดึงออกมาครับ ไอ้นั่นหล่นลงมาด้วยนะครับเหล็กกั้นลูกปืนนั่นแหละ ถ้ามันดึงไม่ออกเราก็ หาอะไรมางัดออกงัดออกมาได้แล้ว อ่านี่นะครับ เหล็กตัวนี้ก็จะมาขัดลูกปืนอย่างนี้เฉยๆครับ มาทับลูกปืนไว้ไม่ให้มันหลุดออกมาได้ครับตรงนี้ มาทับลูกปืนไว้เฉยๆตรงนี้ครับ ที่ขันอยู่ตรงนี้ เก็บไว้ อ่ะมันก็จะมีลูกปืนอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ เราก็ต้องใช้คีมทางตะกี้ทางคลิปตัวนี้ออกแล้วก็ดูด ดูดตัวนี้ออก ดูดออกอย่างนี้แล้วก็เคาะลูกปืนเลื่อนออกแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่ตรงนี้ตัวนี้เป็นแคมเขาเรียกแคมชาร์ป เป็นเพลาลูกเบี้ยว เพลาลูกเบี้ยวก็คือ เป็นเพลาที่มัน ไปกระทุ้งกระเดื่องวาล์ว ที่จริงมันล้วงฝั่งนู้นได้ครับแล้วก็หลุมๆนี้ก็ใส่ตะเขียบครับเอาตะเขียบสวมเข้าไปตรงนี้แหละไอ้ขาตรงนี้ เนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้ ทั้งสองตัวครับเวลามันหมุนเปิ๊บไอ้หัวแหลมๆไปแหลมๆตรงนี้มันมาดันตรงนี้มันก็กระทุ้ง เลื่อนกระทุ้งให้มันไปกดวาล์ว ก็ดันตัวนี้กลับคืนมาเวิร์ดอย่างนี้ แล้วก็หมุนเฟืองตัวนี้มันหมุนไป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  มันก็จะมาดันเวิร์บขึ้นแบบนี้ ดันขึ้นแบบนี้มันก็ไปกระทุ้งวาล์วอีกทีหนึ่งเปิดปิด ฝั่งนี้เป็นไอเสียฝั่งนี้เป็นไอดีถ้ามันประกบไปแบบนี้นะครับ อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งเราเนี่ยเป็นไอดีฝั่งนี้เป็นไอเสีย เดี๋ยวขั้นตอนองศากับ mark ผมจะอธิบายตอนหลังแล้วลูกปืนมันจะมีลูกปืนอยู่ในข้างในนี้มันก็จะมีหนึ่งตัว สองตัวลูกปืนใหญ่เพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้สามตัวอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็สี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวมีลูกปืนอยู่เจ็ดตัวอยู่เฟือง เฟือง balance นี่ตัวละสองฝั่งนี้ด้วยฝั่งนู้นด้วยอ่ะเดี๋ยวจะถอดเฟือง balance ตัวนี้คือ ลูกกระทุ้ง หลอดกระทุ้งตัวนี้อ่ะถอดตัวนี้ออกมาอย่างเงี้ย อ่ะเฟืองตัวนี้ พิเศษสักหน่อย พิเศษคือกันเลื่อนเข้าในมันจะมีแหวนตรงนี้ กันมันเลื่อนเข้าในมันก็จะ เข้าร่องของมันพอดีอย่างนั้นไม่เข้าในแล้วก็มีแหวนตรงนี้ที่เราที่เราปิดแหวนใหญ่ๆตรงนี้วงๆที่เราคลายออกที่แรกมันก็จะมาล็อกลูกปืนไว้ไม่ให้ลูกปืน วิ่งออกมานั่นแหละ ไม่เคลื่อนไปไหนอ่ะอยู่ใต้ตัวอย่างนั้นเวลาจะเอาออกตรงนี้ก็ดูดออกเหมือนกันครับดูดออกเอาตัวดูดดูดออก หรือถ้ามีไฮดรอลิกก็ยันถ้าเราเปลี่ยนลูกปืนพวกนี้ทั้งเจ็ดตัวเสียงก็จะเงียบเนี่ยลูกปืนมีสองตัวตัวในตัวนอก อ่ะเนี่ย สองชุดตรงนี้ แล้วก็ผมก็จะกวาดไล่น้ำมันออกมา น้ำมันเครื่องพวกนี้เราก็กวาดทิ้ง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  ถ้าจะถอดถังน้ำมันก็ถอดน็อตพวกนี้ได้ครับสี่ห้าตัวสี่ตัวแค่นั้นแหละ เดี๋ยว ยังไงผมก็ต้องถอดทำความสะอาดหมดแหละ จะไม่ถอดแต่หม้อน้ำนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ถังน้ำมันออกก่อนจะอธิบาย เพราะว่ากลัวประเก็นมันหายาก มันมีขายอยู่ดอกแต่กลัวมัน ยังไงลำบาก อ่าเดี๋ยวจะกวาดไล่น้ำมันเครื่องเก่าออกให้หมด ทีนี้เรามาถอดเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ อาจจะได้เปลี่ยนลูกสูบแหวนสามครั้งแล้วเปลี่ยนปลอกสองครั้งแล้วอาจจะไม่ได้ถอดเลยสักครั้งก็มี อย่างนั้น เพราะว่ามันไม่เสียง่ายๆถ้า เราอยากให้มันเป๊ะจริงๆแล้วก็ค่อยถอดมากึงมาเจียข้อเหวี่ยงนะครับแต่วันนี้ ผมจะถอดให้ดูวิธีการหรือช่วง เพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้ผมได้เอาเฟืองออกแล้วมันก็เลย จะถอดยากนะครับทีนี้ มันหมุนตาม น็อตจับมูเล่ตรงนี้ ขายน็อตมูเล่พวกนี้ให้มันหลวมออกแล้วก็ ค่อยถอด ไฟวินประแจตัวใหญ่ๆอย่างนี้เราอาจจะไม่มีถ้าเป็นประแจเลื่อนก็จะขันยากสักหน่อยแต่ที่จริงมันมีขายนะเขาจะทำเป็นด้ามงอๆแล้วก็เป็นบล็อกขันตรงนี้ ถ้าลูกบล็อกก็น่าจะเป็นเบอร์สี่สิบกว่าแล้วมั้งแล้วทีนี้เครื่องมือบ้านๆเราก็มีวิธีเดียวก็สกัดนั่นแหละครับสกัดก็ง่ายไม่เห็นไม่เห็นต้องยากถังน้ำมันมันก็จะมีตรงนี้มันมีน็อตอยู่สองตัวตรงนี้ก็จะมีแผ่นเหล็กอยู่ข้างล่างนะข้างหน้ามันก็จะมีน็อตตรงนี้ น็อตตรงนี้สองตัวตรงนี้ เป็น น็อต ยางกันสะเทือนตรงนี้ แล้วก็ยกออกได้แบบนี้ แผ่นเหล็กรองถังน้ำมันตรงนี้แล้วก็ยางกันสะเทือน เวลาเราใส่คืนเราก็ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับแผ่นเหล็กตรงนี้ ที่แผ่นเหล็กนี่น่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจผมก็จำไม่ได้เดิมๆมัน แล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้ตะแกรงพัดลมตัวนี้ก็ตัว ที เบอร์สิบเบอร์สิบสองคือตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เบอร์สิบ มีแค่นี้แหละไม่มีอะไร อ่าทีนี้เรามาถอดมูเล่กัน ถอดมูเล่เราก็สกัดตรงนี้ออกเลยครับสกัดคลิปล็อกแหวนตรงนี้แต่แหวนล็อกน็อต เปิดปากมันออกก่อนอย่างนี้ครับ เปิดมันออกอย่างนี้ แหวนล็อก น็อตกันคายเฉยๆ